สวัสดีค่ะ แอดสวัสดีเอฟซีทางช่องเด้อนะคะ สวัสดีตอนค่ำๆนะคะ ก็ 6 โมงกว่าแล้วนะคะ พ่อล้านได้โทรมาบอกตัวเลขแนวทางนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อล้านนี่นะคะ ก็เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าที่ 9 นะคะ สี่หรือห้างวดนะคะ สี่งวดห้างวดนี่นะคะเนาะ หลุดหนึ่งงวดนะคะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อล้านนะคะ ว่างวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะคะ พ่อล้านจะให้เน้นตัวใด เลขวิ่งของพ่อล้านจะมาตัวใดนะคะ สิเข้ากับสำนักอื่นๆบ่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ เอฟซีนะคะ ก็ขอให้เอฟซีนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้นะคะ 6 โมงนะคะ 6 โมงกว่าๆแล้วนะคะ 6 โมงครึ่งนะคะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศยามแลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะ เลขของพ่อล้านนะคะ หนองลาดนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ มาเบิ่งสถิตินะคะ สถิติตั้งแต่พ่อล้านเพิ่นให้มานะคะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ มาตามต่อนะคะ ตั้งแต่งวดวันที่ 16 ธันวานะคะ เพิ่นให้ 7 กับ 0 ก็มา 57 นะคะ พี่น้องนะคะ 30 ธันวาให้ 4 กับ 8 ก็ออก 44 กับ 89 นะคะ มาหลุดงวดวันที่ 17 มกรานะคะ เพิ่นให้ 2 กับ 4 นะคะเนาะ นะคะ แล้วก็วันที่ 1 กุมภาเพิ่นให้มา 1 กับ 9 ก็ออก 09 นะคะ บัดนี้เพิ่นให้งวดประจำวันที่ 16 นี้นะคะ เพิ่นให้ 3 กับ 8 นะคะ เฮาก็มารอลุ้นว่าตัวเลขแนวทางของพ่อถาดจะมาตัวไหนนะคะ บางทีก็กอดคอกันมาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นว่า เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ ตั้งแต่มา สอง สาม สี่นะคะ สี่งวดนะคะ หลุดไปหนึ่งงวดนะคะ ของพ่อล้านนี่นะคะ พ่อล้านอยู่หนองลาดเฮาเองนะคะ อยู่หนองลาดอุดรเฮานะคะ คนอุดรนะคะเนาะ นะคะ นี่แหละค่ะ เพิ่นให้มางวดประจำวันที่ 16 ให้วิ่งบนล่าง ติด 3 กับติด 8 ได้เงินแน่นอนเพิ่นว่านะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าพ่อล้านเพิ่นจะจับคู่เน้นย้ำให้ตัวใดนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะคะ งวดเก่านะคะ งวดเก่าที่พ่อล้านเพิ่นให้มา งวดเก่า งวดเก่านี่นะคะ พ่อล้านจับคู่ให้หลุดเด้อค่ะ เอฟซีนะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะ แต่ว่าพ่อล้านเพิ่นก็เน้นให้ที่ 9 อยู่นะคะเนาะ เน้นให้ที่ 9 แต่จับคู่ไม่มี 09 นะคะ บ่มี 09 นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดประจำวันที่ 16 กันเลยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามานะคะ ก็แอดก็ฝากนะเด้อนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ทางช่องนำแน่เด้อนะคะ เดี๋ยวมาดูงวดวันประจำวันที่ 16 นะคะ 16 กุมภา 2567 นะคะ 27 ชัดกันบ่พี่น้อง ตัวน้อยบ่จ้ะ ให้ตัวเล็กมา บ่ตัวน้อยแล้วนะคะเนาะ ชัดกันอยู่ค่ะ พ่อล้านนะคะ เพิ่นว่ามันตัวน้อยโพดว่าซั่น เขียนตัวใหญ่ๆ ให้นะคะ พ่อล้านนะคะ วิ่งนะคะ แล้วก็บนล่าง บนล่างนะคะ ให้มานะคะ เพิ่นให้มาวิ่ง เมื่อกี้อยู่ไสจ้ะ เด่นที่ 3 นะคะ เด่นที่ 3 3 กับ 8 แต่ว่าเพิ่นเด่นให้ที่ 3 เด้อค่ะพี่น้องนะคะ เด่นให้ที่ 3 นะคะ เด่นให้ที่ 3 พ่อล้าน ค่ะ จับคู่นะคะ มีจับคู่ มี 3 36 38 36 38 86 88 แล้วก็เลขสามตัวนะคะ มี 9 986 กับ 238 เน้นนะคะ เอามือขึ้นไปอีกนะ เน้นให้ งวดนี้เป็นงวดที่ 5 นะคะ งวดที่ 5 เอาละค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเนาะค่ะ มาเบิ่งอันเก่าใส่กันพร้อมเนาะค่ะ ค่ะ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ตัวเลขแนวทางจากพ่อล้านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ จากพ่อล้านเด้อนะคะ วิ่งนะคะ เด่นที่ 3 นะคะ บนล่างติด 3 ติด 8 นะคะ จับคู่ 36 38 86 88 เน้นที่ 38 เลข 3 ตัว 986 238 เน้นที่ 238 เด้อค่ะ FC นะคะ แคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ คันมักกะจัด คันขัดกะผ่านนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้ไปเบิ่ง เอาแคปไว้ถ้าเบิ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับ FC เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะคะ แคปไว้เลยนะคะ แอดก็ขอให้เฮงๆรวยๆ โชคหมานกันสุผู้สุคนกันแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ